สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้มาเนี่ยสิพามาทำยำปีจ้า ปีกล้วยแช่น้ำบักนาวจ้า ข้าวปุ้น น้ำยำจ้า ทำเอง หอมรวมจ้า หมูบดลูกชิ้นจ้า ปุ้นจ้า หมู เสร็จแล้วจ้า มาเด้อจ้า มากินนำกันแซ่บหลาย สวัสดีจ้า